พี่แดงอะอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยได้บ้านในฝันแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจแต่งบ้านนี้เอาไว้ให้หนึ่งหลัง โซนนี้เป็นโซนห้องโถงนะคะ หลังจากที่จัดเข้าไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง แบบนี้เลยค่ะ โซนที่ขาดไม่ได้เลยคือโซนรับประทานอาหาร แล้วเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ ผนังโล่งๆแบบนี้เนี่ยนะ คือแบบนี้เลยค่ะ อ่า ห้องนี้แต่งออกมาแล้วเป็นยังไง ชมเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนสอง มองพระอาทิตย์ขึ้น เย็นมองพระอาทิตย์ตก มันสวยงามแบบนี้ล่ะค่ะ มาดูกันว่าหลังแต่งแล้วเนี่ย ห้องนี้จะเป็นยังไง ส่วนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องนอน master เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าพื้นที่เหลือจริงหรือเปล่า มันยังไม่สุด ยังสวยไม่สุด สวยอีกนิดเดียวเนี่ยนะคะ จะทำให้บ้านหรูขึ้นมาเลยคือตรงนี้เลยค่ะนะคะ ม่านสวยๆ สิทธิ์นี้เหลือเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้น ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ